อมตะนิทานเรื่อง เวสสันดรชาดกตอนที่สิบ ชูชกกล่าวขอโอรสธิดา พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นหลักของพระพุทธศาสนา ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดา ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมอรหันต์ ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หมดสิ้นกิเลสอาสวะ มีความบริสุทธิ์ล้วนๆจึงเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ผู้มีจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศ ผลบุญอันเลิศย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น และบุญนั้นยังตามส่งผลข้ามภพข้ามชาติ จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมะ การทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญพุทธานุสติ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จึงมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ สมควรที่พวกเราทั้งหลาย จะต้องฝึกให้เป็นอุปนิสัย บุญที่ยิ่งใหญ่ย่อมจะบังเกิดขึ้นกับตัวตนอย่างแน่นอน มีถ้อยคำที่ชูชกได้กล่าวขอพระโอรสและพระธิดากับพระเวสสันดรว่า ห้วงน้ำซึ่งเต็มเปี่ยมตลอดเวลาย่อมไม่เหือดแห้งฉันใด พระองค์ก็เป็นผู้มีพระหฤทัยเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาฉันนั้น ข้าพระองค์มาเพื่อทูลขอพระโอรสพระธิดากับพระองค์ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระโอรสและพระธิดาแก่ข้าพระองค์ผู้ทูลขอเถิด เราทุกคนต่างรู้กันดีว่าการมีอุปนิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นการพัฒนาคุณธรรมให้สูงขึ้นเป็นบันไดก้าวสู่สวรรค์ การมีอุปนิสัยเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพาน อันสูงส่งกว่าสวรรค์นั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง บุคคลนั้น ต้องเป็นอภิมหาปราชญ์ มีใจสูงส่งกว่าบุคคลธรรมดามากนัก พระบรมโพธิสัตว์เจ้าพระองค์กล้าที่จะสละได้แม้กระทั่งบุตรธิดา ซึ่งไม่มีใครในโลกนี้ทำได้ แม้เพียงแค่ความคิดยังไม่กล้าคิดกันด้วยซ้ำไป พระองค์เป็นผู้กล้าให้กล้าคิดกล้าพูดและกล้ากระทำความดีโดยไม่กลัวปัญหาใดๆและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนั้นเลย พระองค์พิชิตความตระหนี่ในตัวได้ แม้จะไม่ได้เกิดในยุคสมัยที่มนุษย์ยินดีในการบริจาค หรือในยุคที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง เหมือนปัจจุบัน แต่พระองค์กลับทุ่มเทสร้างบารมี เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างแก่ชาวโลก นำพามนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากห้วงแห่งสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ ทรงย่นย่อหนทางไปสู่พระนิพพานให้ใกล้เข้ามา เพราะฉะนั้น เหล่าพุทธบริษัทควรที่จะหาโอกาสศึกษาปฏิปทาอันสูงส่งของพระองค์ว่า พระองค์มีแนวคิดในการสร้างบารมีอย่างไร ทำไมจึงกล้าสละพระโอรสพระธิดา ผู้เป็นที่รักดังดวงแก้วดวงใจ ปรารถนาความสุขอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น จึงบริจาคในสิ่งที่มนุษย์ในโลกทำได้ยากยิ่ง เรื่องนี้ ครั้งที่แล้วได้พูดถึงตอนที่พราหมณ์ชูชกเดินทางมาถึงสถานที่ที่พระบรมโพธิสัตว์ประทับอยู่ เพื่อจะขอกัณหาชาลีผู้เป็นพระโอรสและพระธิดา ไปเป็นข้าทาสรับใช้ของนางอมิตตา เรามาติดตามฟังเนื้อเรื่องกันต่อไป พราหมณ์ชูชกมีความฉลาดอยู่ไม่น้อย เมื่อเดินทางมาถึงในตอนเย็น ได้ศึกษาลู่ทางที่จะขอพระโอรสพระธิดาว่า จะขอในเวลาไหนถึงจะเหมาะสม จะต้องพูดจาอย่างไร พระเวสสันดรจึงจะไม่โกรธ แต่กลับบริจาคบุตรธิดาด้วยความปลื้มปีติโสมนัสไม่รู้สึกเสียดาย เมื่อชูชกอำลาอจุตาลือสีแล้วได้เดินทางไปตามที่ท่านบอกไว้ทุกประการ ไปจนถึงฝั่งโบกรณี ชูชกคิดว่าวันนี้เย็นมากแล้ว เห็นทีพระนางมัตตีจะเสด็จกลับจากการหาผลไม้ในป่าแล้วและอยู่กับพระโอรสพระธิดาขึ้นชื่อว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่รักลูกมากกว่าผู้ชาย แม้ชีวิต ก็ยอมที่จะแลกได้ นางอาจทำอันตรายแก่ทานที่พระเวสสันดรจะบริจาค จึงหาที่หลับนอนเอาเรี่ยวแรงก่อนเพื่อเตรียมตัวไปในเช้าวันรุ่งขึ้น ในราตรีนั่นเองเวลาใกล้รุ่ง พระนางมัตสีได้ทรงพระสุบินนิมิตว่า มีชายคนหนึ่งผิวดำนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดสองผืน ทัดดอกไม้สีแดงทั้งสองหู ถืออาวุธตะคอกขู่เข้ามาในบรรณศาลา จับชฎาของพระนางฉุดคล้าออกแล้วผลักไสให้ล้มลงกับพื้น ควักดวงตาพระนางทั้งสองข้าง และตัดพระพาหาทั้งสองของพระนางใช้มีดควักเนื้อหัวใจของพระนางอีกซึ่งมีหยาดพระโลหิตไหลออกมาไม่ขาดสายจากนั้นก็หลีกทางไป พระนางมัทรีผวาตื่นจากบรรทมทันทีทั้งสะดุ้งทั้งตกพระทัยทรงรำพึงว่าคืนนี้เราฝันร้าย บุคคลผู้จะทำนายฝันเช่นกับพระเวสสันดรคงไม่มีอีกแล้ว พระนางรีบเสด็จไปเคาะประตูบรรณศาลาของพระโพธิสัตว์ทันที ครั้นพระเวสสันดรได้ยินเสียงเคาะประตูพร้อมกับเสียงของพระนางมัทรีพระองค์ตรัสทักท้วงว่า แน่นางผู้เจริญเธอทำลายกติกาวัดของเราทั้งสองแล้ว ทำไมเธอจึงมาในเวลาอันไม่สมควร พระนางมัทรีกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพหม่อมฉันมิได้มาเฝ้าด้วยอำนาจของกิเลส แต่ว่าหม่อมฉัน มาเฝ้าด้วยการที่หม่อมฉันฝันร้าย จากนั้นได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่ทรงฝันร้ายนั้นให้กับพระเวสสันดร ทรงดำริว่า ทานบารมีของเราใกล้จะเต็มรอบเข้ามาทุกขณะแล้ว พรุ่งนี้จะมียาจกมาขอบุตรธิดาอย่างแน่นอน จึงทรงสรรหาถ้อยคำที่ทำให้นางเบาพระทัย และให้กลับไปที่อาสมเพื่อทำภารกิจตามปกติ เมื่อถึงยามสว่างพระนางมัทรีทรงถือกระเช้าไปหาผลหมากรากไม้ในป่าตามที่เคยปฏิบัติทุกวันมา ฝ่ายชูชกคิดว่าบัดนี้พระนางมัทรีคงจะเสด็จเข้าป่าไปแล้ว จึงมุ่งหน้าไปยังอาสมของพระเวสสันดร พระโพธิสัตว์เจ้าทอดพระเนตรการมาของยาจกด้วยความมั่นใจว่า วันนี้ต้องมีผู้เดินทางมาขออะไรจากพระองค์อย่างแน่นอน ครั้นเห็นชูชกพราหมณ์กำลังเดินมุ่งหน้ามาจึงตรัสว่า เรามีชีวิตลำบากมาตั้งเจ็ดเดือนเพราะไม่ได้บริจาคทาน ท่านมาก็ดีแล้วเชิญเข้ามาข้างในเชิญเลือกบริโภคแต่สิ่งที่ดีเถิด ดูก่อนพราหมณ์ท่านมาถึงป่าใหญ่แห่งนี้ด้วยความประสงค์อะไรจากเรา จงบอกไปตามความเป็นจริงเถิด จากนั้นได้ตรัสเรียกพระชาลีราชกุมารเข้ามา รับสั่งให้ต้อนรับปฏิสันถานพราหมณ์ชูชกเป็นอย่างดี เมื่อพระชาลีราชกุมารทำปฏิสันถานแล้วก็หลีกไป ทรงคิดว่าตาพราหมณ์คนนี้ เป็นคนมีลักษณะหยาบเหลือเกิน เนื่องจากพระราชกุมารนั้นเป็นเด็กที่ฉลาด จึงพิจารณาเห็นโทษสิบแปดประการของพราหมณ์นั้น แต่ก็ไม่ได้นึกดูหมิ่นพราหมณ์ตั้งใจดูแลเป็นอย่างดี ชูชกได้ทูลขึ้นว่า ห้วงน้ำซึ่งเต็มเปี่ยมตลอดเวลาย่อมไม่เหือดแห้งฉันใด พระองค์ผู้มีพระหฤทัยเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาฉันนั้น ข้าพระองค์มาเพื่อทูลขอพระโอรสพระธิดากับพระองค์ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระโอรสพระธิดาแก่ข้าพระองค์ผู้ทูลขอด้วยเถิด พระเวสสันดรได้ทรงสดับคำขอของชูชกเช่นนั้น ทรงเกิดความปีติโสมนัสตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ เรายกให้ท่านได้ เราไม่ลำบากใจอะไรเลยท่านจงนำไปเถิด พระนางมัทรีพระเทวี เสด็จไปป่าเพื่อแสวงหาผลไม้แต่เช้า จะกลับมาเวลาเย็น ดูก่อนพราหมณ์ท่านเองก็เดินทางมาไกล ท่านจงอยู่ค้างคืนคืนหนึ่งเถิด ชูชกเป็นคนฉลาดไม่น้อย รู้ว่าถ้าค้างคืนที่นี่อาจไม่ได้กันหาชาลีไปแน่ เพราะต้องถูกพระนางมัทรีขัดขวางอย่างแน่นอน ได้กล่าวถ้อยคำยกใจพระเวสสันดรไว้มากมาย โดยบอกว่า เมื่อพระองค์ทรงบำเพ็ญทานด้วยพระศรัทธาที่เต็มเปี่ยมเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็อย่าให้พระโอรสและพระธิดาได้ทรงเห็นพระนางมัทรีเลย พระมารดาจะทำอันตรายต่อทานของพระองค์ก็เป็นได้ข้าพระองค์ต้องรีบไปเสียแต่ตอนนี้แหละ ขอพระองค์ตรัสเรียกพระโอรสพระธิดาทั้งสองมาเถิด เมื่อพระองค์ทรงบริจาคทานด้วยพระศรัทธา ผลบุญอันไพบูลย์ก็ย่อมเป็นของท่าน สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติย่อมบังเกิดขึ้นแก่ท่านด้วยอานิสงส์แห่งการบริจาค ปุตตทานในครั้งนี้อย่างแน่นอน นี่เป็นวิธีการขอที่เอาชนะใจพระโพธิสัตว์ได้ พระองค์ทรงยินดีในการบริจาคปุตตทาน กล้าที่จะสละได้แม้กระทั่งพระโอรสและพระธิดาผู้เป็นที่รักดังแก้วตาดวงใจ ซึ่งอันที่จริงแล้ว พระโพธิสัตว์รักบุตรธิดา แต่เมื่อปรารถนาโพธิญาณพระองค์สละได้เพื่อบ่มบารมีให้แก่รอบและเมื่อให้แล้วก็ไม่คิดจะเอากลับคืนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเมื่อเราให้ทาน ต้องร่าเริงยินดีทั้งก่อนให้ขณะให้และเมื่อให้แล้ว ต้องไม่นึกเสียดายใดๆอีกทั้งเวลาที่เราจะไปบอกบุญหรือชักชวนใครทำความดีก็ตาม ต้องรู้จังหวะ รู้กาลเวลาที่เหมาะสมและสรรหาถ้อยคำที่พอเหมาะพอควรพอดีมายกใจเขา เพื่อเปิดหนทางแห่งสวรรค์และนิพพานแก่เพื่อนร่วมโลกของเรานั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ